ทุกคนมาก็ไหนก็ไม่อาจกินไม่นานละคิดถึงกลับมาเล่น <laughs> ก็ทุกคนก็จะมามาหาเก็บ costume ทั้งหมดของน้องมิตากันนะก็แอนิเมชันก่อนเลย ก็จะมีชุดดั้งเดิมทุกคนเนาะนักเรียนแวมไพร์แล้วคริสต์มาสเนาะจะไล่ตามแบบแล้วก็เออทุกคนผมเจอ bug อันหนึ่งไว้ไม่รู้เหมือนกับว่าเกมตั้งใจป่ะนะ ถ้าเกิดใส่ชุดคริสต์มาสใช่ไหมแล้วกดชุดดั้งเดิมแล้วกดอันเนี้ยมันจะ bug เว้ยเป็นนี้เลยสีขาวอย่างนี้ ถ้าเกิดเรากดไปเหมือนเดิมปุ๊บปั๊บมันจะเป็นเหมือนเดิมทุกคนเนาะก็ไปทุกคนไปไปเก็บชุดเรียนก่อนเลยทุกคนเนาะไปไปดูกัน โอเคทุกคนเนาะเข้ามาที่ไอ้ในที่สุดเราก็อยู่ด้วยกันใช่ป่ะเออผมขึ้นให้ดู ประมาณนี้แล้วก็เราไม่ตัดเจนขึ้นมาก่อน น่าจะสปอนมาข้างหลังเลยแหละถ้าจะไม่ผิดนะ ต้องหันหลังกันปะหันมาเจ๊เอ๋เต็ง จะมีจะตรงนี้เลยคนจะเกิดตรงนี้เลย ตรงเนี้ย ตรงนี้นี่ตรงนี้เลย เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ เอ๋ ชุบชับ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 เอ้ย ก็ไปไหนอะ นี่
やっと会えたね。すっごく嬉しいよ。
อืม
聞きたいことはたくさんあると思うけど、ほら、見ての通りだよ。
นี่ว่าจะน้องเจอไปการส่งมาเจอทุกคนเนาะเออลิ้นพันเลย
私がこの特別な装置を作ったの。
ก็ทุกคนเราตอนรอน้องคุยเสร็จแล้วเราสามารถมากดชุดนี้ทุกคนเนาะกดนี้เลยเราได้เป็น
一度の通訳、私のところに来てほしくて。でも
costume เลยให้ของน้องมิตะมา
どういうわけか君は
ประมาณนั้นทุกคนรอก่อน
ゲームの別のバージョンの中に入り込んじゃったみたい。
อือ
その中で私は、あ、話せば長くなるの。とにかく
อือ
君に会えてよかった。
ก็รอน้องนั่งก่อนประมาณนี้อ่าฮะ แล้วก็เราสามารถกดนี้ทุกคนเนาะกดนี่เลยเราได้เสื้อมาทุกคนเนาะมันเป็นการปลดล็อก costume
学校？うう
อือ
ん、いらないよ。でも制服は可愛いの。それに着てると自分も可愛く見せられる。
น่ารักจริงครับพี่มีสามมีสามมีสามสีมาชุดอะทุกคนก็ไปไปดูชุดต่อไปกันทุกคนเนาะ คือผมก็ตัดตรงนี้เลยนะตัดตรงมาตรงนี้เลยโอ้น้องไม่ตัดโอ้ชนเลย
ううん、
อ่าตัดตรงนี้เลย <laughs> พูดซ้ำทำไมไม่เข้าใจพูดซ้ำทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน
この世界はまだ完璧じゃないってだけ。私たちはこの世界のコアに
แล้วก็ทุกคนเสื้อเป็นเสื้อคริสต์มาสใช่ไหมก็คือเราต้องเล่นมินิเกมอ่าอะไรนะ
ローディング
มินิเกมไม่ใช่
よくある話でしょ。
เราต้องเล่น
そうだ、
มินิเกมนั้นกับน้องอะไรนะมินิเกมไอ้
二人でビデオゲームやらない？
เพนกวินกับน้องเพื่อชนะทุกคน
それかカードゲーム、
ถึงจะได้ชุดชุดไอ้คริสต์มาสมาได้ใช่ไหมด้วย
どっちがいい？
โหเจ้าน้องให้น้องเขินไปก่อนเป็นการต่อเวลาคลิป งั้นต้องก้มหน้าต่อมิตาซังมองหน้าดีกว่ามา เดี๋ยวน้องจะแก้มแดงแก้มป่อง มองหน้าส่องเข้าไป
ねえ。
เขินไปไม่กันดีกว่าไปทุกคนก็กดเข้าเกมทุกคนเนาะไป ผมว่าแบบทุกคนร้อยแบบที่น้องแบบจากนั้นอะ
どのゲームで遊ぶ？
เรียกว่าอะไรอะอัปเดตมาน่าจะสนุกมากคนกดไปที่กินคนกินคนกดอีแล้วเกมชนะเราให้ได้สองตาทุกคนแล้วเราได้ชุดคริสต์มาสมา ซึ่งสู้ๆทุกคนนะผมอาจจะแพ้ก็ได้
簡単なの。雪玉を集めるの。もちろん雪玉が一番多い人の勝ち。
เมื่อเปลี่ยนด่านแล้วนี่เออปกติมันที่ด่านนี้
セーラーンナ一緒に遊ぼう。
เจ๋ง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  ต้องชนะสองรอบคนนะจะไม่ผิดอ่ะ ไอชิวจะเด้งด้วย โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 เข้มอ่ะเข้มอ่ะ เรียบร้อยจู้ฝาดหน้าเค้กเลยแย่งเลย เรียบร้อย
すごい。そんなにたくさん持ってどこに行くつもり？
อ่ะฮะโอ้โหอันนี้ไม่ได้ยากทุกคน เราต้องไปเก็บศพมิตาก่อนตรงนี้เก็บตรงนี้ก่อน มันไม่ติดจริงเหรอ มิตายามิตายา ชนะชนะชนะละโอเค แต่ต้องชนะสองตาติดทุกคนเนาะจะได้ achievement แล้วก็จะได้ชุดมาเลย ไปทุกคนนะสำหรับชุดวันคริสต์มาสทุกคน
君は生まれついてのペンギンだね。
โอเคทุกคนประมาณนี้ชุดนี้
本物の氷の上で
ไปดูชุดต่อไปกันทุกคนเนาะไป
滑れたらいいのに。
หามิตะง่วงนอน แล้วเราก็เปิดทุกคนเปิดไปเลย ชึบแล้วก็ไปตรงนี้ชึบนี่ทุกคนฮาโลวีนนี้เดี๋ยวผมจะ skip ตอนผมเสร็จทุกคนเนาะเพื่อก็แค่เลือกกดให้ดูทุกคนแล้วก็จะได้ชุดฮาโลวีนมา เมื่อคนเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็น costume ฮาโลวีนของน้องมิตาทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนแบบ คือว่าเมื่อทุกคนทำเสร็จหมดแล้วมันจะได้ costume ครบทุกคนนะ costume ก็เลยก็มีสองอันอันนี้มันรวมกันว่าเป็นเปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยนสีหรือเปล่า ดูกันนะผมไปดูจริงๆเมื่อเรียนทุกคนเนาะก็จะมีสามแบบชุดสีฟ้าชุดสีดำแดงแล้วก็ชุดสีอ่าฟ้าฟ้าน้ำเงินเอ้ยเอ้ยขาวน้ำเงินเออประมาณนี้ทุกคนเนาะตามชอบเลย แวมไพร์ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะนี่ คริสต์มาสก็ประมาณนี้เลยเขาเนาะ ก็คลิปนี้มาที่ทุกคนเนาะก็ไปทักคนบ๊ายบายครับผมชุดที่ผมชอบสุดนะคือชุดคริสต์มาสทุกคนมันดูแบบดีจริงๆคนว่าก็ปะ แอนิเมชันเลย